รถหนูจับแค่ก้านนี่หนูก็จะกรี๊ดแล้วมันร้อนอ่ะ
บอบบาง
วายแรงมาก
มาหากินอะไรดีแล้วดีแล้วที่เป็นดารา
วายแรงมาก
สนุก Lady Jackie ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับนะคะเข้าสู่ Lady Jackie ค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กับดาราหลักของช่องเราค่ะ นั่นก็คือคุณแม่ The Lion King เราใส่ชุดเหมือนกันเลยเนี่ยเราใส่ชุดเหมือนกันเลย
ไม่เหมือนสีคล้ายๆกันเฉยๆสีคล้ายๆกันเฉย
สีคล้ายๆกันใช่
เอาละค่ะวันนี้นะคะที่บ้านเรานะคะก็จะเป็นในส่วนของ
การทำกับข้าวรวมกันหลายคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมเสียงมัน เพราะว่าเราอยู่กันเยอะมากเราอยู่กันประมาณทั้งหมด 1,800 คนนะคะซึ่งอาหารที่เราจะทำกันวันนี้ก็มีทั้งหมด3ล้านกว่าเมนู
Oh my god!
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะทำอะไรกันบ้างรวมถึงวันนี้นะคะ
แจ็คกี้จะโชว์ฝีมือในการทำซุปมะเขือ
หรือว่าตำมะเขือของชาวเหนือนั่นเองค่ะเราไปดูกันเถอะเพราะว่าตอนนี้นะคะเราก็ไปซื้อเมมนะคะมาจากกาดนัดซึ่งทุกครั้งที่เราถ่ายจะขึ้นว่าเมมช้าค่ะอุ้ยจะรอดไหมเนี่ยคลิปนี้ตื่นเต้นจังเลย
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไป
ว้าวโอ้ my goodness นี่คืออะไรคะเนี่ยอาหารประจำวันนี้เป็นอาหารเหนือยังไงคะ
ไม่เหนือค่ะเหนือกว่าปากเลยค่ะเหนือกว่าปาก
เหนือความคาดหมายค่ะวันนี้
อร่อยอร่อยสุดๆนะคะ
และนี่ค่ะโซนที่ดิฉันจะต้องอยู่นะคะคือโซนนี้ค่ะเพราะว่าอะไรเดี๋ยวจะพลิกให้ดูเพราะว่านี่คือมะเขือเผา
ที่ดูแลโดยคุณป้าที่เอามือของตัวเอง
สามารถจิ้มเข้าไปในไฟได้เลยแบบไม่รู้สึกอะไร
และแน่นอนค่ะเมื่อไหร่ที่เราจะทำตำมะเขือนะคะก็ต้องมี
มะเขือซึ่งมะเขือของเราค่ะก็จะเป็นฟิล จะไม่กลับหลัง ซายังไม่ได้ ดี แบบนี้
วัดได้เฮี้ยมาก
ซึ่งคำถามก็คือจะได้กินกี่โมงเอาละค่ะเริ่มต้นนะคะเราจะเอามะเขือของเรานะคะไปย่างไฟกันค่ะทุกคนเริ่มต้นนะคะด้วยการเอามะเขือไปเผาค่ะอย่าตกใจนะคะทำไมมันเผาอยู่แล้วส่วนหนึ่งเพราะว่าพี่สาวจะเอาไปทำกับเมนูอื่นค่ะ
และเมื่อกี้นะคะป้าดิฉันนะคะก็ทำการจับไปพลิกไปพลิกมาเหมือนไม่รู้สึกอะไร
ซึ่งจริงๆแล้วมันร้อนมากค่ะทุกคนเราจะต้องเผามะเขือยาวพริกปีแล้วหอมแดงเหรอ
หอมแดงที่ไหน
หอมแดงมันต้องใส่กะแล้วอย่างแหม
แล้วก็พริกจี
พริก กับหอมแดง ตามล่าหากระเทียมและหอมแดงค่ะ
มันไม่ใช่ สเปเห็นแล้วนะ
อันนี้หรือเปล่า อันนี้คือหอมแดงหรือเปล่า
อันนี้คือมะเขือโม่
อ๋อ อันนี้หอมแดงหรือเปล่า
ไม่
อันนี้อะไร
ไม่ใช่อันนี้
อ๋อ อันนี้ค่ะ ป้าฉันใส่อารมณ์ ป้าฉันค่ะ ใส่ฉัน อ๋อ โอเคเจอแล้ว กระเทียมโตย กระเทียมพันปีกะ
เออใช่ก็มีกระไม่ต้องใช้ก็ได้ใช้กระเทียมไทยก็ได้
แล้วหอมแดงนี่ต้องปอกเปลือกก่อนหรือเปล่า
ไม่ต้องเผาไปอย่างนั้นเลยแล้วเดี๋ยวหนูค่อยมาแกะ
โอเค หอมแดงก็คือหอมแดงพันปี จับไปก็คือหวกเวอร์
ได้กินกี่โมง
แล้วก็ต้องหาว่าอันไหนที่มันไม่พันปีมาก ช่วงเสียบผักพาไปประมาณ3 ชั่วโมงเกินละ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พร้อมแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหอมแดงหรือว่าจะเป็นพริกไปย่างกัน ได้กินกี่โมง ได้กินกี่โมง ย่างค่ะ หลังจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะรอให้น้องเนี่ยได้ทำการเผาอย่างเต็มที่ก่อน โอ้ไหม้หมดแล้วนี่ ปี้มะเขือที่ย่างไว้อะต้องรอให้มันไหม้ขนาดไหน
เออมันไหม้นิดนึง
ได้ไปย่างไว้แต่ตอนแรกนี่มันไหม้หมดแล้วนะ อันนี้ของใหม่เปิ้ลเนี่ย
อ๋อต้อง
ได้นี่ไง
พี่คิดว่ามันได้เตือน
โอ้บะฮ้อนบะแห้งอย่างบะฮ้อนบะแห้งอย่างสักอย่างเลยฮะ
อ๋อแต่ว่ากระเดียวเขาจะลอกมันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออฝนตกเลย
ทุกคนเห็นการจิ้มของพี่สาวฉันตะกี้ไหมพี่สาวฉันจิ้มเข้าไปอีเลยว่ะ
ยำหน่อ ยำหน่อหอมขนาด
ยำหน่อคืออย่างอ่ะ
อันเธอจิ้มหน่อยหนึ่งหน่อไม้อ่ะ
ใส่เดี๋ยวเปิดจะปิดให้หมดได้
ไว้ลำมาป้า
ยำหน่อไม้ของป้าชูนี่อร่อยที่สุดละไม่มีใครเหมือน
ฮันแล้วอย่ามากิน
พูดไปเรื่อยแม่เนี่ยชิมก็ไม่ชิม
ก็ว่า
ก็เคยกินแล้วไงอันนี้สุกแล้วเนี่ยมันต้องดิ้นข้างในอ่ะเห็นเนาะเนี่ยว่าสุกละ
แม่ ไม่เอามือจี้เข้าไปในไฟเลยล่ะ
ได้จะได้
ไม่ร้อนหรอ
แค่นี้ก็มือเหล็กแล้วเนี่ย
นี่โชว์ skill โชว์ skill
เนี่ยแค่สัมผัสเฉยๆ
หนูจับแค่ก้านนี่หนูก็จะกรี๊ดแล้วมันร้อนอ่ะ
บอบบาง
วายแรงมาก
มาหากินอะไรดีเนี่ยดีแล้วเป็นดารา
ว้ายแรงมาก
แม่ต้องใช้แรงอย่างเดียวไม่ใช้แรงไม่มีกิน
เออสู้ๆนะ
สู้ๆ
สู้ๆ
อ้าวไปแล้วเหรอ
ไปแล้วต้องถ่ายอะไรอีกอะ
<laughs> พอพูดว่าแม่ต้องใช้แรงอย่างเดียวถึงจะได้กินไปเลย
เอาละไม่กินแล้วก็ตำมะเขือ
<laughs> โอ้แต่มะเขือต้องใจเย็นๆ
ชี้ฟ้าเอาไปทำน้ำจิ้มเนี่ย
อันนี้คือได้ละกะ
ได้แล้วค่ะ
อ๋อมันจะต้องย่างจนกว่าจะเป็นจะอี้
เออมันจะได้กลิ่นหอมของเตาถ่านไงเป็นบอ
อ๋อเออ
จะได้อรรถรสในการกินแหม
อ๋อ
อืม
แม นูวันแม่จะมีเมนูอะไรบ้างไปดู น้องไก่ทอดแบบเดือดปุดๆกะหล่ำผัดน้ำปลาแบบที่ยังไม่ได้ผัด อันนี้มะเขือเผาไว้ในอนาคตจะเป็นตำมะเขือ ยำหน่อไม้ อร่อยมากชิมแล้วเมื่อกี้ ทะเลผัดผงกะหรี่น่ากินสุดๆ วันนี้คนเต็มบ้านเลยรู้สึกไงบ้างคะ
โอ้กับข้าวเยอะจังเลยอ่ะ ที่จริงคิดไว้แค่3 อย่างเดี๋ยวนี้มีเป็น7 อย่าง หรือว่า 8
สุขสันต์วันแม่ไง Mother's Day ไง
เหรอ
ใช่
ดีดีดี
ไปจัดโต๊ะต่อนะ
สุขสันต์วันแม่จ้ะลูก
สุขสันต์วันแม่ค่ะแม่
แดงนี่แหละ มาสักทีนั่น
อันนี้ไม่ใช่ตำมะเขือใช่ไหม
อันนี้ตำตะไคร้ค่ะ
เพื่อที่จะเอาไปทอดกินกับไก่
ต้องตำจนกว่าตะไคร้จะฟูค่ะ ฟูหรือยัง
แต่ว่ามันมีเยอะนะคะน่ะ
คนนี้ก็หัวฟูค่ะ หัวฟูหัวฟู อันนี้เหม็นฟูเลยทำไมแดงอ่ะ ลูกฝรั่ง
ก็ลูกกลัวนะกะ
ฉันไม่ใช่ลูกป้าเหรอ
อยู่ๆกระเทียมมันก็โผล่มาจากไหนอีกก็ไม่รู้
เอาตามมาเดี๋ยวไปเอาอ่ะ
อันนี้เตรียมตำรสถัดไปค่ะ พี่สอนฮ้อนอันนี้
เหม็นกองมาฮ้อนที่ไหนจะกิน
ปัดโท
อ๋อมันมาฮ้อนนะ นี่เงี้ย
อันแล้วมือพี่มันอย่ามามีความรู้สึก
อ๋อพี่ว่ามันมาฮ้อนเหรอ
เนี่ยรู้สึกอยู่ก่อน
ว้ายมาพูดเสือ
ไอครีมจะร้อนขนาดไหน
ฉันฮ้อนแบบต้องใจเล็บอ่ะ
เอามีดตัด
นี่เป็นจะไง
ปัจจัยเอามีดตัดเวลาเอาต่ำโคกมันน้อยไปก็ลูกโคกใหญ่ก็มีนะ
ฉันก็นึกว่าแม่จะเอามีดมาให้ฉันปอก
อ๋อนี่เหรอ
ปอกเปลือกกับจ้างโอ้ต้องกิน
อันนี้คือแมงกระเทียมแล้วของพี่
ต่ำก่อนเนาะ
จ้า
โอเค ที่นี่นะคะเรานะคะมีหน่วยวัด
เป็น
1 หยิบมือ 1 หยุม แล้วก็ 1 กรัมค่ะ
ใส่หนึ่งหยิบมือค่ะใส่หนึ่งหยิบมือใส่หนึ่งหยิบมือค่ะ
1 หยิบมือ 1 หยุม แล้วก็ 1 กรัมค่ะ
เนาะเป็นอย่างใบเลื่อยก็ดี เป็นผักชีใบเลื่อยนะคะหนึ่งหยิบมือ
ลำแล้วอ่ะ
คุณแม่บุส
ทำไมครกกับสากถึงไม่ balance ทำไมสากน้อยและครกใหญ่
มีความผิดพลาดหรือเปล่า อันนี้ต้องตำให้ขนาดไหนคะ
ใส่เกลือใส่ผงปรุงรส
ตำให้ละเอียดเลย
ใส่เกลือกี่
สัก2 หยุ่มค่ะ
นี่ ประมาณนี้ปะคะหนึ่งหยุบเนี่ย
เอาใส่มากกว่านี้หน่อยก็ได้ค่ะ
ใส่มากกว่านี้นะคะ
ได้ยังคะ
ได้
นี่นะคะสำหรับใครจะทำตามให้ทำตามนี้ ส่วนประกอบของเราจะเป็น feel ธรรมชาติ อะไรนะคะ
ผงนัว
ผงนัว
ใส่ในอุ้งมือก่อน
แต่เดี๋ยวอุ้งมือ ประมาณนี้
ใส่เกลือไปเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปเท่านั้น
ประมาณนี้ค่ะทุกคนในนี้นะคะ
มีเป็นในส่วนของพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงค่ะ
ไม่รู้รินเป็นไรไม่รู้
สงสัยจะมีปัญหากับโพรงจมูก
แล้วอย่างใดต่อ
ลำดับต่อไปก็ใส่มะเขือค่ะ
แล้วต้องตามแบบตามเต็มที่ไหม
นืด
ฮะ
นืด
นืดคืออย่าง
นืดมะเขือ
นืดมะเขือคือจะได้
เออเดี๋ยวเธอนืดตำนืดนืด
มืดมดเลยไม่ก่อน
นี่ก็คือการกระทำแบบไม่ต้องแรงมากค่ะ
หนืดหนืดหนืดค่ะ
อ๋อ
โยโออิงอืเออโยโยไปเออไปโยโออิงอืเออโยโยไปเออไปโยโยเออเหวเหว
เนะแรกกี่โมงอ่ะ
ไหนนืดได้ยัง
มันมาหันนูดอย่างสักอย่างรู้ปีมันต่ำจะใดนี่
มันซื่อๆนะไอเนี่ยมันน้อยไปหน่อย
แม่นกอมันบอกค่อยแบบ
มันสมดุล
เออแม่นกอเดี๋ยวฉันจะไปซื้อโคกใหม่ก่อนโคกใหม่ซากใหม่
ซื้อโคกแม่เธอ
เออของขวัญวันแม่ซื้อโคกกับซื้อซากนี่ค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะยิ้มน้องแล้วก็จิ้มนะคะว่าลำก่อน
เงียบสงัด
มันไปแต่มะเขือเนี่ย
แล้ว
แต่มันบาลามันจิ้มแต่เพชรแล้วนะเพชรมาละหวานมาละมันมีเค็ม
หวานต้องหวานมันเผ็ด
น่ะแล้วนี่คืออย่างรสดีพันปีก่อน
รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า
เมื่อกี้นะคะสิ่งที่เราทำนะคะคือการปรุงเพิ่มเติมเพราะว่าเท่าที่ดูจากจำนวนของมะเขือแล้วเนี่ยสิ่งที่เราปรุงไปทั้งหมดอาจจะไม่พอค่ะปาดเนี่ย
เออใส่ที่จะกิน
ขาดอย่างอ๋อมันขาดเกลือมันยังขาดเกลืออยู่เนาะ
เดี๋ยวก็ได้
เออไอ้จิ้มเหรอช่วยกันหน่อย
แจ็ค
ไม่เนาะเออไอ้ช่วยหน่อยเหรอ ได้เดี๋ยว โขดผักพละทุกคนลงความเห็นแล้วว่าต้องเกลือใส่เกลืออีกหนึ่งหยุบมือค่ะ
นึกเข้าไปเลยว่ะก่อนบอก
อ๋อก็ได้แล้วนะชิมอีกรอบค่ะ
เป็นชิมรอบที่3 ล้าน8 แสน
มาละมันมาละปิช่วยกันจิ้มได้เหรอ อ๋อขาดอะไรอย่าง
พอแล้วแหละ
กะ ไปท้อกะไอ้
กลัวว่าไฟตัวนี้มันจะเค็มกว่านี้
อันนี้เค็มแล้วกะแล้วมันหวานหรือยัง
หวาน
แล้วเผ็ดหรือยัง
เผ็ดปลาย
แล้วมันขาดอะไรอย่างเดียวเนี่ย
ขาดเค็มขาดหวานขาดทุกอย่างอ่ะแต่ว่าแซ่บอยู่แต่ว่าแซ่บอยู่
มันขาดอะไรอย่างสักอย่างเนี่ยแต่มันหมูขาดอย่าง
นมสด
อ๋อมันเผ็ดลำไปกะ แล้วยังไงอ่ะ
เกลือไม่พอ
เกลือไม่พอความหวังของเขา
แม่คนประจำบ้าน
เอาละแต่คนเนี่ยป้าเดี๋ยวพอลองนะ
แม่มากินอยู่แล้วเนาะ
อร่อยอร่อย
แม่มากิน
ป้าบอกอร่อยอร่อยแล้วไอ้จิ้มเหรอ
อร่อยมาก
อร่อยแล้วเนาะ
อาหารร้านนี้ อร่อยอย่างมากมายเลยทีเดียว น้ำแข็งเย็นทุกก้อน ข้าวสวยเรียงเม็ด เหมือนทหารเดินพาเหรด
I love you mommy, my dearest mommy.
นี่คือแม่คน ทำให้ลูกกินเท่าไหร่ก็สู้ ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แม่ขออะไรได้ใช่ไหมลูก
คิดดูก่อน
ไม่มีแรงแล้วอ่ะคิดดูก่อนไง
ดูก่อนเหรอ